เคยรู้สึกไหม แค่คำพูดบางคำพูด มันก็สามารถเปลี่ยนทั้งวันของคุณได้ บางครั้งแค่ตื่นขึ้นมา แล้วก็พูดว่า วันนี้รู้สึกดี อยู่ดีๆ ก็เจอแต่เรื่องเบาๆ บังเอิญเจอคนใจดี ของที่อยากได้อยู่ดีๆ มันก็ลดราคา งานที่คิดว่าจะวุ่นวาย ก็กลับง่ายกว่าที่เราคิด บางคนบอกว่านั่นคือโชค แต่จริงๆ แล้วมันคือคลื่นพลังงานที่คุณปล่อยออกไป ผ่านคำพูดของตัวเอง เพราะสมองของเรามันไม่ได้แค่ฟัง แต่มันแปลคำพูดออกมาเป็นทิศทางของชีวิต ถ้าพูดว่าฉันเหนื่อยบ่อยๆ สมองก็จะเริ่มหาหลักฐานว่าคุณนั้นเหนื่อยจริงๆ มันจะกรองเอาแต่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกหมดแรงมาสนับสนุนความคิดนั้น แล้วโชคก็จะหายไปแบบเงียบๆ แต่ถ้าคุณพูดว่า ฉันจะผ่านมันไปได้ ฉันกำลังดีขึ้น แม้คุณจะยังไม่เชื่อทั้งหมด แต่สมองก็จะเริ่มหาทางให้คุณเชื่อจริงๆ นี่แหละคือพลังของคำพูด มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือพลังงานที่เราสั่งสมทุกวัน และมันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก ก่อนจะเปลี่ยนสิ่งที่โลกมอบกลับมา ถ้าอยากมีโชคดี ก็ให้พูดดีๆกับโลก ถ้าอยากมีความสุข ก็พูดดีๆกับหัวใจของคนข้างๆ และถ้าอยากรักตัวเองให้มากขึ้น ก็ให้เริ่มพูดดีกับตัวเองก่อน คำพูดของคุณไม่ใช่แค่การสื่อสาร แต่มันคือน้ำเสียงที่คุณใช้ปั้นโลกของตัวเอง แล้วคุณล่ะ เคยพูดอะไรบางอย่างออกไป แล้วรู้สึกว่ามันเปลี่ยนทั้งวันนั้นของคุณเลยไหม หรือเคยมีคำพูดของใครที่ยังคงสะเทือนใจของคุณอยู่จนถึงทุกวันนี้บ้าง ตรงนี้คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเสียงของทุกคนเสมอ และนี่คือ Dark Echo